This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mr. Poramet Tukdi. And now, ladies and gentlemen, introducing first fighting out the red corner, 20 years of age. She stands 170 centimeters tall and weighing 117 pounds. She a record of 152 wins and 20 losses. She is three times IFMA World Championship gold medalist and WAKO Kickboxing European Cup gold medalist and five times Amateur Boxing World Championship gold medalist. Representing Turkey, let's hear it for the Ice Queen, Sevgi Venum Muay Thai. And her opponent fighting out the blue corner, 20 years of age. She stands 170 centimeters tall and weighing 117.7 pounds. She a record of 49 wins, 11 losses and 1 draw. She is Grassroots Muay Thai Tournament winner and Thailand national team in amateur Muay Thai and Thailand amateur Muay Thai youth gold medalist representing Chiang Mai Province, Thailand. Let's hear it for Jitti สสเชียงใหม่
เอาละครับยกหนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นครับแบนตัมเวทหญิงครับขออนุญาตย้อนไปอธิบายให้ครบนิดนึงครับเรื่องของกติกาการเข้ารอบในรุ่น140 ปอนด์ชายในกรุ๊ป A ครับ เมื่อสักครู่ค้างไว้ที่เพชรธงชัยกับทางด้าน กัปตันเนี่ยเข้ารอบแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็การวัดที่1ที่2เนี่ยคือการกลับย้อนกลับมาดู head to head ครับซึ่งเพชรธงชัยเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้าน กัปตันได้ครับเพชรธงชัยจะเข้ารอบเป็นที่1ครับส่วนกัปตันเข้ารอบเป็นที่2ครับ
เอาละครับแม่ที่1กับที่2นะครับเพชรธงชัยก็จะไปเจอกับ1ล้านเล็กครับ ส่วนกัปตันก็จะไปเจอคู่ปรับเก่าอย่างทางด้านชูเจริญ เดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนครับ ทางด้านเซฟกี้ครับ วันนี้นี่เจอเข่าของจิตติหรือไม่ครับ โอ้ดูเซฟกี้ก็ดีกรียาวเหยียดเลยนะครับ ในเรื่องของการออกหมัดเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วครับครับต่อยหมัดมวยซ้ายด้วย
ก็อย่างที่บอกครับมาจากสมัครเล่นครับผันตัวขึ้นมาครับ แล้วก็ ความตั้งใจของเธออย่างเดียวก็คือ กะที่จะกลับมาล้างแค้นให้พี่สาวครับ ซึ่งเป้าหมายของเธอคือโสมรัศมีมานพยิมครับ
แม่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปแล้วนะฮะครึ่งทาง ก็ยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับที่เธอต้องสู้ต่อ ดูมีกวักมือนะครับจิตติ ไฟนี้นี่ต้องมาด้วยความดุดันหน่อยครับแม่หมัดโอ้โหต่อยแรงเลยนะครับมาแล้วครับหมัดของเซฟกี้รอดไม่รอดครับเจอหมัดเข้าไป
<laughs> นี่ครับต่างฝ่ายต่างกวักมือเรียกครับ เอาครับแต่พอโดนแล้วเนี่ยใครจะทนได้มากน้อยกว่ากันครับ จิตติโดนหมัดอีกแล้วครับโอ้โหเซฟกี้ต่อยค่อนข้างที่จะแม่นครับ จิตติเตะขวาครับหลุดไป
โอ้หมัดซ้ายหลังเนี่ยถือว่าโดดเด่นเลยนะครับเซฟกี้เอาครับจิตติวงใน จุดเด่นของเธอครับวันนี้จะทำได้ไหมครับ จิตติกับโสมรัศมีนี่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมค่ายกันเลยนะครับ แต่ว่าจะโอ้โหยังไงครับลุยต่อเซฟกี้ต่อยหมัด 1-2 ต่อยทีนี่เอียงซ้ายเอียงขวาตามแรงหมัดเลย
เอาครับ บีมาวนมาแล้วหมดยกครับ ถือว่าเกมก็ถือว่าเปิดพอสมควรครับในยกแรกครับ ระบบหายใจยังดีอยู่ครับทางด้านเซฟกี้ครับ
หน้าตาด้วยนะฮะยังดีอยู่ ไม่รู้ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ครับจะมีใครที่จะทำให้เซฟกี้เนี่ย ได้เลือดหรือเปล่าครับส่วนจิตติครับ
เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อครับ คู่นี้คู่ที่5ครับมาดูมวยหญิงกันบ้าง1ยกผ่านพ้นไปครับกุ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันนะครับว่ากรรมการจะออกฝั่งไหนครับก็เป็นเซฟกี้วีน่า Muay Thai นะครับที่ออกนำไปก่อนครับตอนนี้นี่พี่น้องชาวเชียงใหม่ครับต้องส่งกำลังใจให้กับจิตติเยอะๆเลยนะครับ ยกนี้ต้องมีจุดเปลี่ยนแล้วครับ แต่ดูแล้วเนี่ยจิตติก็ ยังคงที่จะต้องระมัดระวังหมัดอยู่ครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้ถลำไปโดนศอกอีกครับ จิตติครับ โดยสถานการณ์ของเธอนี่คือมันบีบมันกดดันอยู่แล้วครับ ตอนนี้ต้องหาทางให้เจอก่อนครับขยับเดินบ้างครับจิตติครับเซฟกี้ดูครับความพริ้วโอ้ จากการตั้งการ์ดที่ชัดเจนก็โอ้ศอกกลับครับแม่ โอ้ต้องถอยเลยครับ
โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาแล้วครับหมัดตัดลำตัวของเซฟกี้มาอีกแล้วครับ กดดันให้ทางด้านจิตติเนี่ยต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ ขยับเดินต่ออ้าวจิตติก็พยายามมีแข้งนะครับสาดเข้าไป เอาหน่อยครับจิตติโอ้หมัดซ้ายมาอีกแล้วครับไม่โดนเตะขวาเข้าไปครับเอาอัดบ่อยๆมาบ่อยๆครับแบบนี้
ดูการยืนมวยการตั้งการ์ดของเซฟสกี้นี่ต้องบอกว่า คือรู้สึกผ่อนคลายครับเธอรู้สึกผ่อนคลายได้ชัดเจนครับ ส่วนทางด้านจิตติดูเกรงจริงๆครับแล้วโอ้ไปพลาดโดนอีกครับเอาครับเจาะยางครับเซฟสกี้ จิตติ มาไหมครับเตะขวาหลุด
โอ้ต้องพยายามเดินหน่อยนะครับหมัดของ เซฟกี้ครับมาอีกแล้วครับ 1-2 แม่หมัดซ้ายหลังนี่ถือว่าแม่นมากเลยนะครับ ออกแต่ละทีครับเน้นทั้งล่างทั้งบนครับอ้าวซ้ายอีกแล้วต่อยคู่ไปก่อนครับซ้ายแม่จิตติ สวนหน่อยครับ
ค่อยๆขยับเข้าหาครับต่อยซ้ายครับต่อยซ้ายที่ลำตัวครับโดนหน้าครับไหวไหมครับจิตติครับยังครับ ยังวนออกมาได้ครับช่วงท้ายครับปลายยกกับหมัดซ้าย ไปลื่นเองครับคู่ต่อไปครับพาโลมากับทางด้านกำไรเพชรครับ เอาครับหมดยกครับ คู่ต่อไปนี่อาจจะ ไปตามกันต่อครับทางออนไลน์ครับอีกหนึ่งคู่ครับ
ก็ไปติดตามกันต่อนะครับทางออนไลน์ครับแต่ว่าเราได้ดูคู่นี้จนจบแน่นอนนะครับ เซฟสกี้กับจิตติครับไปดูการแก้เกมครับแล้วก็ไปดูสีหน้าครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับ ยกสุดท้ายครับ ของคู่นี้คู่ที่ 5 ครับ เป็นทัวร์นาเมนต์มวยหญิงครับ แบนตัมเวทครับกรุ๊ป A ครับเซฟสกี้ครับ อันดับ 1 ของสายครับเจอกับอันดับที่ 4 ครับ ของสายอย่างท่านจิตติ ยกที่ผ่านมาก็ยังเป็นทางด้านเซฟสกี้ครับที่ชนะไปได้ 10-9 ทั้ง 3 เสียงครับ
โอ้เรียกได้ว่าคะแนนเนี่ยก็เป็น 20-18 แล้วนะครับยกนี้จิตติต้องมีจุดเปลี่ยนโอ้โหแต่ว่าเจอเททิ้งลงไปอีกครับ โอ้นี่เป็นหมดนะครับมีคิก Boxing มาอยู่เมืองไทยก็มาเสริมในเรื่องของอาวุธ Muay Thai เข้าไป ยิ่งดูครบเครื่องใหญ่เลยครับตอนนี้
กลายเป็นว่าชาวต่างชาตินี่เขาดูน่ากลัวกว่าคนไทยที่เรามี Muay Thai เพียวๆด้วยครับเพราะว่าเขามีลูกพลิกแพลงจากหลายๆชนิดกีฬาที่เขาไปเสริมไปเพิ่มไปเติมมาแล้วก็มาลงตัวในการต่อย Muay Thai ครับ
ใช่ครับของเราก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับ เราเนี่ยสู้ได้อยู่แล้วครับทรัพยากรของเราแต่ว่าดูบนเวทีครับตอนนี้เซฟกี้เรียกได้ว่าลุกไล่ครับสนุกเลยนะครับ ก็พยายามโชว์ครับถ้าได้โอกาสสับจังหวะสวยๆครับสบจังหวะสวยๆเนี่ย แหม KO of the Night เป็นไงฮะแต่เธอบอกว่าเดี๋ยวรออาจจะรออีกสัก 2-3 สัปดาห์ก็ได้นะครับ
<laughs> ให้มันทบให้มันเยอะกว่านี้ก่อนครับ หรือว่าวันนี้อาจจะแตกเลยก็ได้เพราะว่าวันนี้มีน็อกกัน เห็นให้เห็นกันอยู่นะครับเอาครับ ขยับต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับโอ้โหหมัดซ้ายแม่นครับเกี่ยวแล้วต่อยซ้ายอีกทีครับเซฟสกี้
โอ้นี่ฮะต่อยหมัดก็ดีครับ แต่ว่าจิตติวันนี้นี่อาจจะ คือในเรื่องของสภาพจิตใจครับในเรื่องของการบู๊เข้าไปหรือว่าการที่จะเสี่ยงในการออกอาวุธเนี่ยวันนี้จิตติก็ขาดตรงนี้ไปพอสมควรนะครับ ถ้ามีศอกดักมีวงในเสียบขยันออกเนี่ยนะก็อาจจะได้ลุ้นกว่านี้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่เท่าที่เห็นนะครับก็มีแข้งขวาครับดูเซฟกี้ครับมาเป็นชุดเลยครับ
เอาครับช่วงท้ายปลายยกครับ ดูแล้วมีไหมครับหมัดพระเจ้าหมัดผีจับยัดครับของทางด้าน จิตติครับเตะหลุดไปอีกครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นไฟต์อีกหนึ่งไฟต์ครับที่เซฟกี้ครับ ได้โชว์ความแข็งแกร่งของเธอ ส่วนจิตติครับวันนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ต่อยมาทั้งหมดเนี่ยไฟต์นี้ไฟต์สุดท้ายแล้วด้วยเอาครับเดี๋ยวไปดูประมวลภาพครับที่เกิดขึ้นในคู่นี้กันหน่อย
ดูครับบวกศอกครับศอกซ้ายครับ ต่อยลำตัวต่อยอีกทีครับ super slow ครับโอ้โหนี่ครับเปิดการ์ดแหวกการ์ดเข้าไปเลยครับ มีช่องพอดีครับบวกศอกครับกุ้ย
โอ้โหดูครับน้ำกระจายเลยนะครับ เซฟกี้นี่มาทั้งหมัดมาทั้งศอกครับลูกหนักนี่ครับโดนเต็มๆเลยนะครับ แต่ยังเหลือเชื่อนะครับว่าทางจิตตินี่ยังอยู่ได้
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored is about 30-27. The second judge scored 30-27. And the last judge scored 29-28. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Sevgi Venum Muay Thai.
เก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดครับจากด้านเซฟกี้ครับ